มามาวันนี้สำหรับใครที่อยากเติมเกมแคทมีร้านเติมเกมมาแนะนำนะครับ ร้าน Elastic Shop ครับ แอดมินใจดีมาก ราคาพิเศษ ราคาดี ทักดึกก็ยังตอบนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย ลิงก์ใน description นะครับ ใครที่บอกว่ามาจาก PuddingKat ก็มีราคาพิเศษด้วยนะคะ เติมเยอะเขาก็ลดอีกนะ อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ rate ก็จะประมาณนี้เลยจ้า
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวสรุปคร่าวๆ ตอนนี้ค่ะจะเปิด Paladin ทุกธาตุเลยทั้งไฟน้ำลมเนื่องจากว่าตัว Paladin เป็นตัวที่ดีมากดีทุกธาตุเลยเหมือนในคลิปที่แคทรีวิวถ้าใครยังไม่รู้แบบรีวิวคร่าวๆมันดีไม่เจ๋งยังเอ้ยมันดีมันเจ๋งยังไงทำไมควรเปิดนะก็เข้าไปดูคลิปที่แคทสรุปไปได้นะตอนนี้มาดูแคทเปิดกาชาก่อน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ช่วงนี้มีประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบเอ้ยเออห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดใบก่อนสำหรับเซตแรกจะเอาอย่างละหนึ่งก่อนขั้นต่ำสามท่าฉันจะเปิดได้ปะเนี่ยฉันเริ่มกดดันแล้วกดแบบที่เผลอที่เผลอโรยเกลือรอบเก้าอี้ยัง ยังครับเกลือมันต้องไม่อยู่ใกล้แคทดี้ โอเคงั้นเดี๋ยวแคทเปิดเลยดีกว่าเผื่อมันจะมาแบบลูกหลง ไปดูดิ เสียงไม่ดังไปใช่ไหมคนโอเคแบบโอเค แห้งจัดรีบกดข้ามก่อนเดี๋ยวคนหนึ่งแอบเห็นข้ามแล้วข้ามแป๊บ <laughs> เอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้เปิดเมื่อกี้ไม่ได้เปิด เมื่อกี้ไม่รู้ อ๋อเหรอจัดไปครับไม่หวัง ไม่หวังเท่ากับไม่ผิดหวัง คุณพลธรไม่คนหนึ่งหรือเปล่า เฮ้ยเราหรือว่าสีแดงมันยังไม่นำโชคว่ะต้องสีฟ้าก่อนหรือเปล่าตายละตายละตายละ อะไรใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนี่เห็นไหมมันมาแล้วมันกำลังมานี่เห็นไหมดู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 เมื่อกี้เห็นไหม เนี่ยสี่ดาวมาชดเชยแล้วมันมีสี่ตัวนะฮะเออใจเย็นๆนี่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  โอ้ย เดี๋ยวห้าดาวมาทีเดียวไปเลย สามดวงสามดาวอะไรเราไม่แคร์เว้ย คาดว่าเสียงเสียงเกมยังดังอยู่ดีป่ะ ดังไปปะวะ ดังไหม ขอเปิดให้ได้ห้าดาวสักตัวก่อนดีไง ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวอะไรเลยอ่ะทุกคนแสงวงแสงมืดจะไม่ได้เลยขอให้ได้ธาตุไฟก่อนเลยตอนเนี้ยขอให้มันได้ก่อนขอให้มันได้ก่อนการันตีได้ไหมอ่ะตอนเนี้ย เอ้ยใจร้ายว่ะแต่ก่อน แต่ก่อน มันมาก่อนขวาล่างดิ เฮ้ยนี่ค่ะได้ตัวใหม่ตัวเห็นไหมมันค่ะได้เปิดในตัวใหม่ด้วยตัวนึงนี่นี่นี่เห็นไหมธาตุแสงเนี่ยได้ลิแสงเลยนะอย่างน้อยมันก็มีตัวใหม่จริง ใส่ที่การมือด้านขยับเมาส์ดีมากเพราะปกติหุ้ยเห็นไหม ก็ใจเย็นแป๊บนึงว่ามันไม่หลุดเลยใช่ไหมเพิ่งดีใจ เห็นไหมฉันมาแล้วฉันมาแล้วดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่าฉันเกลือเธอดู ฉันดูแป๊บหนึ่งว่ามันถูกตัวใช่ไหม
Such attacks are no threat to me.
เฮ้เห็นไหมถูกตัว ดูตัวแรกมาแล้วยังไม่ถึงสองร้อยดูดู ตอนตอนนี้ไม่ได้คาดหวัง Paladin แสงมืดเลยให้มันออก Paladin กัน <laughs> เฮ้ยมาแล้วตัวแรกได้ตอนเท่าไหร่ก่อนสองร้อยโอเคอยู่เห็นไหมเห็นไหม อ่ะอันนี้เสร็จเสร็จสิ้นภารกิจไฟตรงนี้ชั่วคราวเดี๋ยวขอน้ำก่อนโอเคเปิดแสะเปิดน้ำก่อนเปิดน้ำก่อน เอา Paladin พาราเซลตามอน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคพาราเซตามอนครับ อ่านพาราเซลแต่กูจะป้าตายปวดหัวเลย ดวงเขาดีครับถ้าไม่ใช่ดีตัวเอง <laughs> เฮ้ย แต่เดี๋ยวคัดจะไอดีทุกไอดีเลยเอ้ยไม่ใช่คัดจะไอดี เอาไปก่อนนะ คัดจะดวงดีไงคัดดวงดี แต่ไม่รู้ไอดีไหนอ่ะ นี่ไงคัดได้แล้วพารา <laughs> ดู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 นี่ดูนี่คัดได้แล้วสีม่วง ทุกคนม่วงมาแล้ว หัวจะปวด วันนี้ดู แปลกๆ
I'll teach you the meaning of justice.
อาจ้ะ เอานี่ได้แล้วเฮ้ยยังเหลืออยู่ยังไงก็ได้ลม ใช่ไหม ลมลมกับไฟมันดีมันได้เนี่ยอันนี้กดปุ๊บได้เลยอะมาปิ้ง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  เฮ้ยเดี๋ยวมันมาไอ้เมื่อกี้ไฟมันมาก่อนเห็นไหม ดูสิ โอ้เอาจริงนะถ้าเกิดทุกครั้งที่แคทเกลือแคทต้องกินพาราแคทว่าแคทน่าจะตับ แคทน่าจะไตวายก่อน คือแคทก็ไตวายจากเกลือแล้วก็ไตวายจากพาราด้วย เออเหนื่อย ไม่เน้นระหว่างทางเน้นการันตีไม่แคทได้ก่อนไปแล้วรอบหนึ่งอะเราไม่ดูคือเราไม่โฟกัสตรงที่ได้ก่อนเลยไง ตอนได้ไฟได้ก่อนอะเราต้องโฟกัสด้วยดิ พาราเห็นไหมดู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 ก่อนดู ดู ทุกคน ดู
The divine wind is with us.
ถูกปะเนี่ย ดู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  เธอตบมือด้วยเธอตบมือเลยใครแช่งฉันเธอตบมือเดี๋ยวนี้เลย ดูใครบอกเกลือฉันกดไปสามสิบมาเลยดู จอ เปิดไปสามสิบ สามสิบโล เห็นไหมได้พาราลมตัวหนึ่งสุดจริงเอ้ยมันต้องมาบ้างเห็นไหมของดี แคทเปิดได้เดี๋ยวขอสรุปก่อนขอสรุปความปังไอดีนี้นี่นี่ไฟเปิดไฟได้ร้อยตอนร้อยสามสิบแล้วก็ได้ลมที่โลสามสิบเอง ดวงดีมากเลยโอเคงั้นแคทกดให้ครบการันตีดูก่อนเดี๋ยวดูว่าไฟเหลืออีกเจ็ดสิบอ่ะเดี๋ยวแคทกดก่อนจัดไป ไหนดูซิเดี๋ยวก็มาเนี่ยเชื่อแคทดิเดี๋ยวแบบเรากดแบบกดแบบไม่แคร์เดี๋ยวมันก็มานี่ อยากจะบอกว่าใครเพิ่งเข้ามาก็ฝากกดไลค์ให้กันได้นะครับสำหรับใครที่กดไลค์ขอให้เปิดไม่หลุด rate ขอให้ได้แสงมืดขอให้ได้เปิดสิบโลได้เอ่อ Paladin เลยที่ต้องการโอเคปะเปิดประมาณสามสิบโลเหมือนมาแค่แคทเปิดโอเคปะ เออ สำหรับคนที่กดนะกดไลค์กดแชร์ใครไม่กดนะเดี๋ยวขอให้หลุด rate นะขอให้ได้ขอให้ได้ดวงไฟเยอะๆทุกคน <laughs> มาแล้วเนี่ยมาแล้ว การันตีเลยว่ะ ไม่แต่เมื่อกี้ได้ไปแล้วไง เราเปิดเพิ่ม นี่สีม่วง อันนี้สีม่วง จัดเลย เออ โอเค อันนี้ครบการันตีอันหนึ่งไหนมาดูสิ แต่จริงๆนี่ไม่คุ้มเลยนะ ถ้าเปิดเอาการันตีอ่ะ เพราะว่าเนี่ยสามสิบก็ได้แล้วว่ะดูดิ เดี๋ยวเปิดอีกแล้วแม่งดวงไม่ดีไง แต่เข้ามาทั้งทีอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะ อวยพรพี่ด้วย เห็นไหมโอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตู้สีเหลืองดวงดี เดี๋ยวขอดูแป๊บว่ามันดวงดีจริงหรือเปล่า
The divine wind is with us.
เอาได้อีกตัวแล้วดูดูได้อีกตัว เธอดู เธอตบมือได้มีปุ่มตบมือไหม <laughs> หลุดอะไรไม่หลุดดู อันนี้คะจะดวงดีบ้างไหมเนี่ยหรือคะจะดวงหมดไปแล้วปะเนี่ย มาว่ะ มาว่ะ อารมณ์ดีอะ มาว่ะ ครบการันตี เดี๋ยวดูซิก่อนการันตีมาไหมสีม่วง Paladin ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ มีก็แค่รวบมอน สามารถล็อกขาได้ด้วยล้างก็ได้ฮิวก็ได้เนาะ ไม่เก่งเลยอะไม่อยากได้ใช่ไหม เออ มันก็ มันก็แค่ฮิวแรงเท่านั้นแหละ มันก็แค่ stat เยอะเท่านั้นแหละ มันก็แค่โหดอ่ะ เออ ไม่เก่งหรอกไม่ต้องเปิดอ่ะ คนอื่น คนอื่นไม่ต้องเปิดเลยนะ
The divine wind is with us.
โอเค เลิกเปิดไอดีคนอื่นเดี๋ยวไปเปิดไอดีตัวเองแป๊บ <laughs> คัดเปิดหนึ่งการันตีเหมือนกันแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เออ โอเค ฟ้าล้วนอีกแล้ว สีแดงไปแล้วแคทมากปะเนี่ย จะได้ก่อนไหมเนี่ย วันนี้ใช้ดวงไปหมดแหละ ดีแล้วดีแล้วดีแล้วอย่าได้เลย อ๋อใครจะไม่เคยได้เปิดโจได้โจ๊กแสงเพราะใครไม่ค่อยได้ห้าดาวแสงมืด เออใช่ ใครให้แคทเปิดห้าดาวแสงมืดคือได้ใช้ทุกตัวนะ มาว่ะ มาว่ะสีม่วงเลยดูดิ หลุดเลนปะเนี่ย วันนี้หลุดเยอะแล้วนะ ไหนดูดิ
Don't look, because this is going to be unforgettable.
ชิบ หายหลุดเลท เอ่ออีฟิตลมเออวันนี้หลุดเลทไปเยอะมากเลยอะ แต่ดวงคนมั่มแน็กนี่ไม่แน่ใจจะบอกว่าดีก็ไม่ใช่แต่มันก็มีสี่ดาวตัวใหม่ที่ได้ใช้ทุกตัวอ้าวมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่หลุดแล้ว ต้องไม่หลุดป่ะหลุดหลายรอบแล้วมันจะหลุดอะไรเยอะแยะบ้าหรือเปล่า ที่โอกาสได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ออกที่ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะออกมาได้ยังไง
Such attacks are no threat to me.
งงไหม เออให้มันได้ก็พอแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ย เอาวะ มาวะมาวะ เออท้ายพอดีเดี๋ยวดูสิ แสงมืดหรือเปล่า บางทีก็ลืมไปแล้วว่ามีแสงมืดด้วยนะทั้งที่เปอร์เซ็นต์ก็ออกเท่ากัน เท่ากันปะวะ มันเท่ากันปะวะ โอเค ไอ้กดผิด มาต่อ ขอดูแป๊บหนึ่งว่า แสงมืดตัวเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า มันต้องได้เพราะว่า ตัวอื่น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกสอง ไม่ยังออกมาบ่อยเลย ใช่ไหมมันต้องได้ดิ เราก็เคยได้แล้วครั้งหนึ่งมันต้องได้อีกป่าวะ จะเปิดเพิ่มดีไหมเดี๋ยวคัดเปิดการันตีให้ครบทั้งหมดก่อน ไหนดูดิ ใช่ไหม มาอย่างอะสีม่วง พีชไฟ เฮ้ยม่วงว่ะม่วงว่ะ
I'll teach you the meaning of justice.
เฮ้ยไม่หลุดเลทว่ะทำมาเล่นทำมาเล่น มาฮะ ได้ก่อนเนี่ยเอาอีกไหม เอาก็ เอาการันตี ตู้น้ำคัดได้ก่อนการันตีนะยะเกี้ฉันเปิดไปหนึ่งร้อยฉันได้แล้วอะต้องบอกคนอื่นนะ ฉันเปิดได้ตลอดเลยนะเปิดได้ห้าดาวก่อนการันตีหมดเลยแล้วไม่หลุดเลทด้วย โอ้ เออนี่เปิดได้ทุกตู้เลยนะแต่แต่แค่อีกอีกสองสองคนนะหลุดเลท แต่ของคัดไม่หลุด เล่นคีน่าสาม Paladin โหดมากคัดไม่ได้เล่นคีน่าดิ เปิดท่าแสงได้ไหมถ้าได้ก็ดีไงแต่ไม่ได้ครับ กดผิด มีแสงมืดยังมีอะไรหรอกมันไม่มีอะ อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย ดูเสียงดูเสียงแบบ แค่ไม่มีคีน่า ทุกคน เวลาตอนนี้เจอแบบว่า อุ้ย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 เอาไม่ใช่ อันนี้มันได้อยู่แล้วดีกว่าทำมันดีใจเลยวะ ตกใจอันนี้มันได้อยู่แล้ว
You the meaning of justice.
ลม งั้นเดี๋ยวเราเปิดตู้ลมการันตี สองรอบดีป่ะ เดี๋ยวดูดูก่อน เมื่อกี้ไฟได้สองตัว ใช่ป่ะไฟสอง น้ำก็สอง ลม ลม ลมสามไปดิ ไม่อะถือว่าค่อนข้างดี ดีอยู่ ถือว่าค่อนข้างไปในทางที่ดีที่ไม่ใช่การันตี เออ มีการูด้าแสงไหมอะ การูด้าแสงก็ไม่ได้หายาก แต่ไม่รู้ว่าได้ไหม คำว่าเล่นเป็นอาร์คเลยดีกว่าอาร์คมันก๊อตและของแจกเยอะ มีอาร์คมีแวมไปได้แล้ว <coughs> ตอนนี้มันมีถึงดันงูดันอะไรอย่างเงี้ยการูด้ามันลงดันหลังๆไม่ค่อยได้แล้วอะ มันมีเจ็บหะ เอ้ย ลมแม่งเอ้ยลมเอ้ยลมเอ้ยจงมาลมเอ้ย อุ้ยมาว่ะกดเข้ากดออกมาว่ะ เฮ้ยสีม่วงมันมาฝั่งซ้ายตลอดเลย มาตรงหัวคัดอะ เออมันมาฝั่งซ้ายตลอดเลย
The divine wind is with us.
มาว่ะไม่หลุดเลทว่ะ สวย คุณคุณมั่มแน็กมันเป็นที่ไอดีคุณมั่มแน็กปะวะคัดเปิดไอดีคุณหนึ่งก็ได้เยอะมากเลยนะเปิดไอดีคัดก็มาเรื่อยๆอยู่นะ ใช่ไหมเป็นที่ไอดีคุณมั่มแน็กปะวะ เฮ้ยแต่คัดเปิดห้าดาวตัวที่ได้ใช้นะถ้าคุณมั่มแน็กเปิดอะคุณมั่มแน็กก็ได้แค่แบบไอเนี้ยแน่นอนโจ๊กแสงอะเชื่อคัดดิ นะคุณมั่มแน็กเปิดคุณมั่มแน็กจะได้โจ๊กแสงวามืดใช่ไหม เออใช่ไหมแล้วแบบนึงนะเราแอสตูมถ้าคุณมั่มแน็กเปิดแคทเห็นภาพเมื่อกี้เห็นอนาคต ถ้าคุณมั่มแน็กได้ห้าดาวคุณมั่มแน็กจะได้ โจ๊กโจ๊กแสง แล้วก็ได้วามืดแล้วอะไรอีกอะเดี๋ยวนึงนะคิดก่อนคิดไม่ออกแล้วอะแบบคิดไม่ล่ามืดอะไรอย่างเงี้ยตัวตัวไม่ค่อยใช้แน่ๆถ้าคุณมั่มแน็กเปิดอะอืม อุ้ยมาอีกตัว แสงหรือเปล่าตัวเนี้ย ไม่คุ้มไม่คุ้มค่ะ <coughs> ใช้หินคือ สภาพไม่คุ้มมันมีไม่ค่อยเยอะ
It is my duty to punish the evil.
นี่ตัวอะไรได้อะไรอะ เธอดู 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 เธอดูว่ามันเป็นที่ไข่ มันไม่ได้เป็นที่แขนแล้วมันเป็นที่ไอดีคุณมั่มเนี่ยอันเนี้ยฟันถุง เธอดู ถ่ายรูปแป๊บ ขออนุญาตถ่ายรูปใครอยากแคปไปทำมีมไหมคะ มีใครอยากทำมีใครอยากแคปไปทำมีมไหมคะ เออเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้เราท่าอะไรเดีย หันหันหน้าดีๆดิสวยๆดิ เอ้า โลมังบังหน้า สวัสดีค่ะ หนึ่งสองสามแชะ เฮ้ย เฮ้ยขอขอขออีกรูปค่ะขออีกรอบเอาเอาท่า mini heart นะ อันหนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ย ดีใจว่ะวันนี้อารมณ์ดีไหม ชุดสีฟ้ามันนำโชคเดี๋ยวไม่ใส่ชุดนี้อีกดวงมาขนาดนี้เหรอ สงสารเจ้าของไอดีก่อนนะ เอ้ย Paladin แสงตัววะเนี่ย เขาบอกดวงมาขนาดนี้สรุปดวงมีหรือไม่มีค่ะเริ่มไม่มั่นใจก่อนหน้านี้ทุกคนให้คัดโทรไปหาหมอ บอกเรื่องฟอกไตกันหมดทุกคนแล้วก็นั่งเกลือเครียดขนลุก อยู่สรุปคัดดวงดีหรือไม่ดี พารามืดนี่ยังเรียกเกลืออีกเหรอฮัลโหล คัดมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดช่วงนี้มันเป็นมืดตัวแรกในไอดีแคทด้วย อ่าค่ะ happy แล้วอ่ะดีใจเออมันก็มีเป็นไปได้ถ้าแบบดวงอาจจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แค่นี้ก็ดีแล้วนะ เพราะเมื่อกี้เราได้ลมตัวหนึ่งด้วยนี่ใช่ป่ะ เราได้ลมตัวหนึ่งได้มืดอีกตัว